ผัดไก่ใบโหระพาเมนูบ้านๆผัดยังไงให้น่ากิน โหระพาเขียวสวย ไก่เนื้อนี่มันจะเยอะนะครับ จะเอามันออกจากไก่ยังไง สวัสดีครับ งบน้อยอร่อยด้วย วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆ งบน้อยๆกันครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันพอประมาณครับ น้ำมันเยอะไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตักออกนะครับ พอน้ำมันร้อนใส่ไก่เลยครับ ให้เราผัดรวนไก่เพื่อไล่เอาน้ำมันไก่ออกก่อนนะครับ น้ำมันติดหนังไก่ น้ำมันในไก่นะครับ รวนไปเรื่อยๆครับ รวนเอาน้ำมันออกครับ พอไก่สุกประมาณ 80% นะครับ ก็ให้เราเทน้ำมันออกนะครับ เทน้ำมันออกให้หมดเลยครับ เทน้ำมันออกหมดแล้วก็ให้เราใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะครับ คั่วเลยครับ คั่วจนพริกกับกระเทียมหอมนะครับ ส่งกลิ่นหอมกลิ่นฉุนนะครับ คั่วแห้งๆไปอย่างเงี้ยครับ ให้เราได้กลิ่นฉุนกลิ่นหอมก่อนนะครับ พอได้กลิ่นฉุนพริก เราก็เติมน้ำเลยครับ เติมน้ำพอคลุกคลิกนะครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลานะครับ ตามชอบเลยนะครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายครับ ใครจะใส่ผงปรุงรสใส่ชูรสก็ตามชอบครับ ช่วงนี้ก็ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับ แล้วเราก็เคี่ยวไปจนไก่สุกนะครับ พอไก่เราสุกแล้วก็ให้เราเร่งไฟเลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่ใบโหระพาครับ ใช้ไฟแรงเลยครับ ก็ผัดแป๊บเดียวก็ปิดแก๊สได้เลยครับ ใส่จานเลยครับ ผัดไก่ใบโหระพาครับ หอมน่าทานมากครับ